เขาบอกเลยว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสาเหตุของโรคเรื้อรังเนี่ยเกิดจากความเครียด สามสิ่งที่เราจะต้องปรับแก้เพื่อที่จะฟื้นฟูโรคเรื้อรัง จริงๆแล้วอันเนี้ยมันไม่เฉพาะเรื่องของฟื้นฟูโรคโรคเรื้อรังนะ โรคเรื้อรังเนี่ยไม่ว่าใครจะเป็นเนี่ยความดันเบาหวานมะเร็งหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจต่างๆเนี่ยใช้สิ่งเหล่านี้ช่วยในการฟื้นฟูได้เลย หมอจะบอกถึงว่าสามข้อนี้แม้แต่ในคนที่สุขภาพยังแข็งแรงดีเป็นปกติอยู่ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าสามอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่ถ้าใครเนี่ยดีทั้งหมดทั้งสามข้อนี้นะโอ้คนนั้นน่ะสุขภาพดีอายุยืนยาวแน่นอน ถ้าเกิดสามข้อนี้ดีหมดนะ อันเนี้ยหมอว่าครอบคลุมไปกว่าแบบ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องสุขภาพแหละ มาเริ่มกันเลยที่ข้อแรก ข้อแรกคือเรื่องไลฟ์สไตล์ ถ้าคนที่ไลฟ์สไตล์ดี อันเนี้ยมีส่วนช่วยฟื้นฟู ฟื้นฟูโรคเรื้อรัง ฟื้นฟูเรื่องของสุขภาพได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งไลฟ์สไตล์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้เอง กินอยู่หลับนอนต่างๆ หมอเคยพูดถึงเรื่องของ ห้า อ เนอะ ห้า อ ในเรื่องของไลฟ์สไตล์มีอะไรบ้าง อ แรกคืออารมณ์สำคัญมากๆนะ เขาบอกเลยว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสาเหตุของโรคเรื้อรังเนี่ยเกิดจากใจ เกิดจากความเครียด เพราะฉะนั้นเนี่ย อ แรกที่ต้องดูแลคือเรื่องของอารมณ์ อ ที่สองคือเรื่องของเอนหลัง เอนหลังคือการหลับพักผ่อน เป็นตัวที่สำคัญรองมา หมอถือว่าเรื่องของการนอนเนี่ยสำคัญกว่าการกินอีกนะ ขอให้นอนให้เร็ว นอนให้มากเพียงพอ มากเพียงพอขนาดไหน เจ็ดชั่วโมงขึ้นไป นอนหัวค่ำ สามสี่ ทุ่มนอนเลย หรืออย่างช้าไม่เกินห้าทุ่ม ถ้าเรานอนเร็วเนาะ นอนเร็วนอนพอเนี่ย ร่างกายมันจะฟื้นฟูได้ดี ร่างกายเราเนี่ยเสื่อมตอนกลางวัน กลางวันเนี่ยที่เรามีความเครียด ที่เราทำงาน ที่เรากิน กินนู้นกินนี้ กินอาหารไม่ดีต่างๆเนี่ย แต่ว่าการฟื้นฟูจะเกิดขึ้นตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่นอนพักผ่อนดี การฟื้นฟูของร่างกาย ฟื้นฟูของเซลล์ต่างๆ ทุกอวัยวะ ก็จะดีตามไปด้วย อที่สามคือเรื่องของอาหาร จริงๆแล้วในยุคนี้เขาพิสูจแล้วว่าการทาน plant based ได้ประโยชน์มากกว่า อายุยืนยาวมากกว่า ดีกับสุขภาพมากกว่า ให้ทาน plant based whole foods ทานจากพืชเป็นหลัก ถ้าเอาง่ายๆ อยากให้ทานอาหารไม่แปรรูป อาหารยิ่งสด และที่ยิ่งดูแล้วรู้เลยว่าอันนี้คืออะไร เช่น ไข่ ไข่ไก่คือไข่ไก่ ผักกาดขาวคือผักกาดขาว อย่าไปกินอาหารแปรรูป ขนมปังนี่ก็ถือว่าแปรรูปแล้วนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ข้อที่สี่คือเรื่องออกกำลังกาย ตัวเลขว่าออกกำลังกายแล้วเนี่ยจะทำให้มีอายุยืนยาวขึ้นมากไหม พบว่าไม่ค่อยมาก แต่สิ่งหนึ่งเขาพบว่าจะช่วยยืดคุณภาพชีวิตในช่วงปลายของเราให้ดีขึ้น เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ สิบ ปีสุดท้ายของชีวิตเราอะเรายังมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ สามารถเดินเหินไปไหนมาไหนได้เอง สามารถ backpack ไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้ แต่จริงการออกกำลังกายเนี่ยไม่ต้องเน้นหนักก็ได้ เขาพบว่าในแถบ blue zone เนอะที่ที่มีคนที่มีอายุยืนยาวเนี่ยเกินร้อยปีเยอะๆ คนเหล่านี้บางทีไม่ได้ออกกำลังกายหนักนะ แต่ว่าในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเขาทำงานอะที่มันออกแรง ชีวิตประจำวันเนี่ยเดินไปเดินมาหรือว่าทำงานปลูกผักปลูกต้นไม้พวกนี้ทำสิ่งเหล่านี้เป็นหลัก โดยที่เขาไม่ได้มาวิ่งหรือว่าเล่นเวทกันเยอะๆ เน้นใช้ร่างกายให้เยอะขึ้นหน่อย ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ห้า อสุดท้ายคือเรื่องของอุจจาระ ขอให้ถ่ายให้ได้ทุกวัน วันหนึ่งสองรอบได้จะยิ่งดี ถ่ายให้ได้ทุกวัน เพราะว่าในอุจจาระเนี่ยมันก็มี ของเสียมีสารพิษอยู่แหละ สมมุติว่าเราได้รับสารพิษเข้าไปจากผักแล้วมีสารเคมียาฆ่าแมลงต่างๆ ตับเราเนี่ยแหละจะจัดการกับสารพิษเหล่านี้ แล้วก็ขับมันออกมาในทางเดินอาหาร เพื่อที่จะอุจจาระออกไป สมมุติว่ามันออกไปอยู่ในทางเดินอาหารและแล้วเราก็ยังหมักอุจจาระเราค้างอยู่นั่นแหละไม่ยอมอุจจาระออกไปสักทีหนึ่งลำไส้ใหญ่เราจะดูดซึมสารพิษเหล่านี้กลับเข้าไปใหม่ทำให้สารพิษมันวนเวียน เพราะฉะนั้นเนี่ยการอุจจาระได้ทุกวันเป็นสิ่งที่ดีนะครับขอให้ทำกันนะครับสามข้อใหญ่เนอะข้อแรกคือเรื่องของไลฟ์สไตล์ซึ่งหมอพูดไปแล้วถึงห้าอต่อมาข้อที่สองคือเรื่องของ nutrition เรื่องของสารอาหาร คอนเซปต์ของการมีสุขภาพดีอายุยืนยาวเนี่ยสารอาหารมีส่วนสำคัญมากๆ คอนเซปต์หนึ่งเลยที่ proof แล้วว่าจริงคือ caloric restriction with optimal nutrition คือการทานน้อยๆ แคลอรี่น้อยๆ แคลอรี่ยิ่งน้อยยิ่งดี with ร่วมกับ optimal nutrition คือสารอาหารดีๆเลย กินให้มีพลังงานน้อยๆ แต่สารอาหารเยอะๆ ถ้าไม่รู้จะทำไงง่ายๆเลย แค่กินน้อยลงแค่เนี้ยสุขภาพดีขึ้นแหละ อายุยืนขึ้นแน่นอน อันนี้มีการทำทดลองในสัตว์เยอะแหละ ในหนูในลิงต่างๆเนี่ยเขาเอาหนูนะมาให้กินลดลงอดอาหาร ลดลงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยหนูพวกนี้อายุยืนขึ้นแฮะลดลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อายุยืนขึ้น ยิ่งกินน้อยแคลอรี่ยิ่งน้อยอายุยิ่งยืน เวลาที่เราทานอาหารเข้าไปเนาะเวลาที่สารอาหารเข้าไปในเซลล์เนี่ยแล้วจะเผาผลาญออกมาเป็นพลังงานเนี่ยตอนนั้นมันจะเกิดของเสียขึ้น ของเสียนั้นเรียกว่าอนุมูลอิสระพอเวลาเราทานยิ่งเยอะอนุมูลอิสระจะยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นทานน้อยแก่ช้าอายุยืน ทานมากแก่เร็วอายุสั้น น้อยลงขนาดไหนล่ะ ลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าทุกคนนะทานอาหารวันละสามมื้อ ตักข้าวไปสักสองช้อนเนี่ยสุขภาพดีขึ้นแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่หมอแนะนำให้ทำเนาะคือการทำ ไอ เอฟ คนไข้หมอที่มาหาหมอแทบทุกคนนะ หมอเชียร์ให้ทำ ไอ เอฟ แทบทุกคนเลย เวลาทำ ไอ เอฟ เนี่ยสุดท้ายแล้วเนาะวันหนึ่งเนี่ยจะเหลือทานแค่สองมื้อเอง อย่างส่วนตัวหมอเองเนี่ยวันหนึ่งทานสองมื้อ จากเดิมเราทานสามมื้อลดลงเหลือสองมื้อเนี่ยแสดงว่าอาหารหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าคนทำ ไอ เอฟ ได้ทานน้อยลงได้เนี่ยอายุยืนขึ้นแน่นอนนะครับ สุขภาพดีขึ้นแน่นอน ส่วนนี้เป็นส่วนที่ทุกคนทำได้เอง อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของ nutrition นะที่หมอพูดถึง ถ้าเกิดสารอาหารยิ่งดี ยิ่งช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายได้ดี สิ่งนี้มันทำไม่ได้นะ เมื่อในอดีตเมื่อสักร้อยปีที่แล้วอะเราลองนึกดูว่าถ้าเราอยากได้สารอาหารดีๆ สมมุติว่าเราอยากได้วิตามินซีวันละ หนึ่งพัน เราต้องทานส้มวันละเท่าไหร่ ส้มวันหนึ่งต้องแปดลูก กว่าจะได้วิตามินซี หนึ่งพัน ต้องกินฝรั่งห้าลูก แล้ววิตามินมีเยอะแยะเลยอะโห เราต้องกินขนาดไหน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ที่หมอพูดถึง caloric restriction with optimal nutrition คือแคลอรี่น้อยๆ สารอาหารดีๆ ในสมัยก่อนทำไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวนี้เรามีการโกง ก็คือกินวิตามินเป็นเม็ด หมอเนี่ยอาศัยกินน้อย แล้วก็ทานวิตามินเป็นเม็ดเอา เพื่อเสริมให้ให้สารอาหารดีๆ และนี่ก็คือประเด็นหนึ่ง เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมาคุยกันเพิ่มเติม หวังว่าจะได้ประโยชน์กันทุกคน สุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิม อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ